สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันก็หยิบมาเป็นแบรนด์ Chanel มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้ตันหยิบมาเป็นรุ่น Coco นั่นเองนะคะ ใบนี้เขาจะเป็นไซส์ เก้าจุดห้า นั่นเองค่ะ จริงๆอะไซส์แบบเป๊ะๆของเขานะคะ ก็จะประมาณ เก้าจุดสี่ เดี๋ยวไซส์เต็มๆตันแปะให้ดูตรงนี้เนาะ แต่ว่าที่คนส่วนใหญ่นิยมเรียกนะคะ ก็จะเรียกว่า เก้าจุดห้า นะคะ ก็ให้มันแบบจุดห้าหรือแบบจุดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย จะได้จำง่ายขึ้นนะคะ จริงๆของโคโค่เขาอะนะคะ เขาจะมีหลายไซส์เลยนะคะ จะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์แบบ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งไซส์ เจ็ดจุดห้า เนี่ยจะไม่สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แต่ไซส์ เก้าจุดห้า เนี่ยนะคะ สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ แล้วก็พวกกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็ใส่ได้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงจุได้เยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวตันหมุนตัวน้องให้ดูเนาะ ใบนี้นะคะ เขาจะเป็น สีดำนะคะ คาเวียร์เนาะ สังเกตได้ว่าเม็ดเขาแบบดีงามมาก นะคะ แล้วก็ทรงสวยมากๆนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ นะคะ ด้านหลังจะมีช่องด้วยนะคะ เราสามารถใส่การ์ดอะไรในนี้ได้นะคะ หรือว่าใส่ของนิดๆหน่อยๆ เศษตังอะไรแบบนี้ได้นะคะ ด้านฐานนะคะ ก็จะมีหมุดมาให้สี่มุมนะคะ ด้านบน ตัว top handle เขานะคะ ก็จะเป็นแบบ ดีไซน์แบบ lizard นะคะ สีแดงแบบเบอร์กันดี้นะคะ เวลาเราใช้ก็สามารถถือแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็นี่สังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีช่องที่สามารถใส่สายได้ด้วยตรงนี้นะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่สามารถถอดสายได้นั่นเองค่ะ ตัวโคโค่นะคะ เขาทำเป็นรุ่นที่ไม่สามารถถอดสายได้กับถอดสายได้นะคะ ก็จะราคาต่างกันด้วยค่ะ ก็อย่างอันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่สายได้สองจุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนเอาสายให้ดูนะคะ สายเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ตรงหัวเกี่ยว สายเขาอันนี้นะคะ ดีมากๆ เพราะว่าเขามีที่รองบ่ามาให้ด้วยนะคะ การมีที่รองบ่าเนี่ย ตันว่ามันทำให้เวลาเราสะพายอะไรนานๆนะคะ หรือว่าหนักก็จะทำให้เราสามารถสะพายได้นานขึ้นนะคะ ก็ดีงามมากๆนะคะ สำหรับสายตัวนี้พอเวลาเราใส่เข้าไปที่ตัวน้องกระเป๋าอะนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะสะพายเป็น shoulder bag ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นสาวตัวเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะ cross body ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปตันจะลองสะพายแล้วก็ถือให้ดูเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะกับน้องใบนี้ อะไหล่เขาจะเป็นอะไหล่ทองวินเทจนะคะ เขาก็จะไม่ได้เป็นอะไหล่ทองแบบวิ้งวิ้ง เวลาเปิดหมุนตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่สวยมากนะคะ ใช้น้อยมากๆนะคะ ตรงบริเวณนี้ นะคะ สติกเกอร์ยังติดอะไรอยู่เลยนะ อ่าด้านในนะคะ เขาก็จะมีช่องซิปมาให้ด้วยนะคะ ตรง ตรงข้างในตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งครึ่ง part ของกระเป๋ามาให้นี่ แล้วก็สังเกต อาจจะพอเห็นหน่อยนะคะ ว่าตรงหัวซิปเนี่ยยังติดสติกเกอร์อยู่เลยนะคะ คือใหม่มากๆจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับการ์ดของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องใบนี้นะคะก็ จะเป็นโฮโลยี่สิบสี่นะคะนี่ น้อง Chanel Coco ใบนี้นะคะ เขาออกจากช็อปที่ปารีสมาเลยนะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ at WhiteBrandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย บอกเลยว่า Chanel ปีนี้ขึ้นราคาไปหลายรอบมากๆแล้วนะคะ ถ้าหากใครท่านไหนนะคะกำลังหาน้องกระเป๋า Chanel นะคะ ไปแบบ เก็บนะคะ หรือว่าจะใช้ก็ตามเนี่ย ใบนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ครบยันใบเสร็จเลยค่ะ ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WhiteBrandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ